สวัสดีครับผมจ้านะครับจากช่องเล่าหนังสตูดิโอวันนี้ผมจะเล่าหนังเก่าให้ฟังเรื่องหนึ่งหนังมีชื่อเรื่องว่า Flight Plan จะเป็นยังไงถ้าลูกสาวของคุณได้หายไปกลางอากาศแต่คนในเครื่องบินกลับยืนยันว่าคุณมาแค่เพียงตัวคนเดียวแถมหลักฐานทุกอย่างยังบอกว่าลูกสาวของคุณได้เสียชีวิตไปแล้วพวกโจรนะครับวางแผนมาเป็นอย่างดีเพื่อจะทำให้คุณดูเป็นคนบ้าแต่พวกมันพลาดอย่างหนักเพราะดันมาลักพาตัวลูกสาวของวิศวกรคนออกแบบเครื่องบินลำนี้แล้วเรื่องราวของหนังจะจบลงยังไงผมจะเล่าให้ฟังนะครับแต่ก่อนจะไปฟังผมขอกำลังใจด้วยนะครับคนละหนึ่งไลค์ แล้วตอนนี้นะครับเพื่อนๆสามารถช่วยสนับสนุนทางช่องได้ด้วยการเลือกไปที่รายละเอียดใต้คลิปผมได้ทำลิงก์สินค้าของทาง Shopee ไว้แล้วเพื่อให้เพื่อนๆสามารถกดซื้อสินค้าที่ใช้อยู่แล้วในชีวิตประจำวันแล้วทางช่องก็จะได้รับค่านายหน้าเล็กน้อยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานในการทำคลิปดีๆออกมาให้ชมกันนะครับ ขอบคุณครับ หนังเปิดเรื่องมาที่คลายวิศวกรออกแบบเครื่องบินสาวคนหนึ่งนะครับที่เธอเพิ่งสูญเสียสามีไปทำให้ตอนนี้เธอกลายเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเต็มตัวคลายต้องออกเดินทางไปรับศพเดวิดสามีของเธอและการเคลื่อนย้ายศพข้ามประเทศก็ต้องล็อกหีบศพให้เรียบร้อยและมีการตรวจที่เข้มงวดมากและพอหลังจากการรับศพสามีเสร็จเธอก็มาหาจูเลียลูกสาววัยหกขวบที่บ้านเธอบอกกับลูกสาวว่าเราต้องออกเดินทางเพื่อเอาศพของพ่อกลับไปไว้กับตายายคลายนะครับได้เตรียมตัวเดินทางในตอนเช้าแต่ช่วงนี้เธอค่อนข้างเครียดมากก็เลยต้องใช้ยาคลายเครียดแล้วพอถึงตอนเช้าสองแม่ลูกก็เตรียมตัวออกเดินทางกันแต่ว่าสาวน้อยเนี่ยไม่อยากออกมาที่หน้าบ้านนะครับเพราะพ่อของเธอเพิ่งตกตึกเสียชีวิตที่นี่แต่ว่าสุดท้ายคลายก็พาจูเลียขึ้นรถมาแล้วก็ตรงไปที่สนามบินทันทีพอมาถึงสนามบินเธอก็รีบไปดูไฟล์บินนะครับแล้วจังหวะนั้นจูเลียรู้สึกหิวมากก็เลยเดินแยกออกจากแม่มาแล้วก็คลาดกันทำให้คลายโมโหนิดๆที่ลูกสาวหลงออกมาจนเกือบจะหากันไม่เจออยู่แล้วแต่ว่าสุดท้ายนะครับทั้งคู่ก็เจอกันจนได้และขณะที่นั่งรอก่อนจะขึ้นเครื่องคลายก็ได้พาลูกสาวมานั่งดูเครื่องบินที่กำลังจะขึ้นมันเป็นเครื่องบินที่เธอออกแบบมาเองเธอมั่นใจมากในเรื่องความปลอดภัยและพอขึ้นเครื่องแล้วสองแม่ลูกก็เดินไปนั่งตามโต๊ะของพวกเธอนะครับซึ่งบนเครื่องก็มีผู้โดยสารคนอื่นมากันอย่างคึกคัก แล้วหลังจากนั้นแอร์โฮสเตสสาวก็ประกาศให้ผู้โดยสารเตรียมตัวและที่ด้านล่างของเครื่องบินจูเลียก็เห็นหีบศพของพ่อถูกเคลื่อนย้ายมาไว้ที่ใต้ท้องเครื่องบินที่เป็นห้องเก็บสัมภาระเด็กน้อยก็เลยวาดรูปหัวใจที่หน้าต่างเครื่องบินเป็นสัญลักษณ์ของความรักและก็การจากลาพ่อเป็นครั้งสุดท้าย แล้วหลังจากนั้นพอเวลาผ่านไปสามชั่วโมงคลายก็ได้เผลอหลับไปนะครับพอตื่นขึ้นมาก็พบว่าลูกสาวได้หายตัวไปแล้วเธอเริ่มเดินหาลูกสาวไปทั่วเครื่องบินไปตามห้องต่างๆซึ่งเครื่องบินลำนี้มันก็มีหลายชั้นพื้นที่ก็มากทำให้คลายต้องเดินตามหาอยู่นานจนเธอไปเจอกับแอร์สาวคนหนึ่ง แอร์ก็บอกว่าเธอมาเพียงคนเดียวไม่เห็นพาเด็กมาด้วยเลยแต่คายก็ยังยืนยันนะครับว่าเธอได้พาจูเลียลูกสาววัยหกขวบผมสีทองขึ้นมาจริงๆเธอคิดว่าลูกอาจจะเจอเพื่อนแล้วก็ไปเล่นอยู่ที่ชั้นใดชั้นหนึ่งของเครื่องบินก็ได้คายก็เลยพยายามตามหาลูกสาวต่อไปยิ่งเวลาผ่านไปนานเธอก็เริ่มกังวลมากขึ้นนะครับพอเดินไปที่ชั้นไหนก็ไม่เจอลูกเลยแอร์ก็เลยประกาศให้คนบนเครื่องทราบว่าตอนนี้มีเด็กหายไปคนหนึ่งซึ่งพวกแอร์ก็มองว่ามันเป็นเรื่องตลกมากก็เลยประกาศเสียงออกไปเหมือนไม่เต็มใจนะครับแล้วก็ไม่เชื่อว่าคลายได้พาลูกสาวขึ้นมาบนเครื่องจริงๆแล้วหลังจากนั้นบรรยากาศบนเครื่องก็เริ่มตึงเครียดมากคลายก็เลยไปปรึกษาลูกเรือคนอื่นพวกนั้นก็บอกว่าจะไปปรึกษากัปตันให้ซึ่งพวกแอร์ก็สงสัยนะครับว่าทำไมคลายถึงรู้เรื่องแผนผังเครื่องบินเป็นอย่างดีเธอก็เลยบอกไปว่าเธอทำงานเป็นวิศวกรออกแบบการบินแล้วก็เป็นคนออกแบบเครื่องบินลำนี้เองทำให้เธอรู้ผังห้องแล้วก็รู้ที่นั่งของเครื่องบินลำนี้ทั้งหมดแต่ทว่านะครับเรื่องมันก็พีคขึ้นไปอีกเพราะทุกคนบนเครื่องอ่ะบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าพวกเขาอ่ะไม่เห็นเธอพาเด็กขึ้นมาด้วยเลยพวกแอร์บนเครื่องก็มองเธอแปลกๆนะครับแล้วจากนั้นฟิโอนาและสเตฟานีแอร์สาวสองคนก็เดินเรื่องตามหาลูกสาวให้กับเธอโดยที่สเตฟานีโทรไปเช็คที่ต้นทางสายการบินก็ปรากฏว่าไม่มีชื่อของเด็กหญิงจูเลียขึ้นมาบนเครื่องนี้เลยแต่ใครก็ยังยืนยันว่าเธอพาลูกสาวขึ้นมาด้วยจริงๆพวกเธอขึ้นมาเป็นสองคนแรกของเครื่องด้วยซ้ำไปเธอมีทั้งตั๋วและก็เป้ของลูกสาวแต่ว่าพอตรวจตั๋วดูอีกครั้งนะครับในกระเป๋าเธอมีตั๋วของเธอเพียงแค่ใบเดียวเธอก็เลยรีบวิ่งไปที่เก็บกระเป๋าเป้พอเปิดดูก็พบว่ากระเป๋าเป้ของลูกสาวได้หายไปแล้วอ้าวหรือว่าเธอหลอนไปตั้งแต่ต้นเรื่องกันแน่แต่ทว่านะครับลูกสาวหายไปทั้งคนจะให้เธออยู่นิ่งได้ยังไงเธอก็จะไปหากัปตันก็เลยทำตัววุ่นวายขึ้นไปเรื่อยๆบนเครื่องจนไปรบกวนผู้โดยสารคนอื่นสเตฟานีก็พยายามเข้าไปห้ามเธอแต่เธอก็ยังไปเคาะประตูห้องกัปตันจนได้จนกระทั่งจิมคาสันตำรวจอากาศที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดต้องเข้ามาห้ามนะครับเพราะการกระทำของคลายอ่ะมันเป็นการคุกคามบนเครื่องแล้วก็ก่อความวุ่นวายให้กับคนอื่นด้วยแล้วสักพักกัปตันก็ยอมออกมาคุยกับเธอนะครับเขาได้ขอให้แอร์เช็ครายชื่อแต่มันก็ไม่มีชื่อของจูเลียขึ้นมาบนเครื่องเลยกัปตันก็เลยหันไปถามว่าตอนต้อนรับที่ประตูเห็นคลายมากับเด็กหรือเปล่าฟิโอนาก็ตอบแบบไม่เต็มปากนะครับกัปตันก็เลยหันไปถามคลายว่าเธอได้ดื่มมาก่อนที่จะขึ้นเครื่องหรือเปล่าหรือว่าใช้ยาอะไรเธอก็บอกว่าเธอแค่ใช้ยานอนหลับแล้วก็ยาคลายเครียดเท่านั้นกัปตันน่ะคิดว่าเธอคิดไปเองเพราะเธอกำลังอยู่ในความโศกเศร้าอาจจะมีอาการหลอนว่าลูกสาวได้ขึ้นเครื่องมาด้วยก็ได้คลายก็พยายามบอกให้กัปตันเอาเครื่องลงจอดเพราะตามกฎหมายสามารถเอาเครื่องลงจอดได้ถ้ามีเหตุการณ์ร้ายหรือพิรุธอะไรเกิดขึ้นบนเครื่องแต่กัปตันก็ยังไม่คิดที่จะเอาเครื่องลงนะครับเพราะคิดว่ามันอาจจะวุ่นวายเกินไป เขาก็เลยกดปุ่มเปิดไฟบนเครื่องทั้งหมดตรวจสอบทุกที่นั่งตู้เก็บของและก็ห้องเครื่องเพราะมันเป็นระเบียบที่กัปตันสามารถสั่งการได้จากนั้นลูกเรือทุกคนนะครับก็ออกตรวจค้นทั้งเครื่องโดยมีคาสันตำรวจอากาศคอยติดตามคลายตลอดเวลาแต่ทว่าผู้โดยสารหลายคนก็ไม่ค่อยพอใจที่ต้องมาถูกตรวจค้นอย่างละเอียดจนขยับไปไหนมาไหนไม่ได้บนเครื่องบางคนกำลังเข้าห้องน้ำอยู่บางคนก็กำลังหลับก็ต้องตื่นขึ้นมาเพราะต้องช่วยกันตามหาเด็กสาวที่หายไปบนเครื่องนั่นเองแต่ทุกคนบนเครื่องก็ยังพูดเป็นเสียงเดียวกันเหมือนเดิมนะครับว่าไม่มีใครเห็นคลายพาลูกสาวขึ้นมาบนเครื่องด้วยเลยจนกระทั่งเหลืออีกจุดหนึ่งที่ยังไม่ได้เข้าไปค้นก็คือห้องเก็บสัมภาระของผู้โดยสารใต้ท้องเครื่องกัปตันบอกว่าไม่สามารถอนุญาตให้ลงไปได้เพราะถ้าเกิดอะไรขึ้นมากัปตันน่ะต้องเป็นคนรับผิดชอบทั้งหมดเขาดูไม่พอใจมากนะครับเพราะคิดว่าคลายน่ะกำลังประสาทหลอนไปเองว่าลูกสาวขึ้นเครื่องมาด้วยแล้วลูกเรือก็ไม่ได้ทำหน้าที่บริการลูกค้าคนอื่นเลยเพราะทุกคนน่ะต่างมาช่วยกันค้นหาลูกสาวของเธอกัปตันก็เลยสั่งให้คลายหยุดแล้วก็อยู่แค่ห้องผู้โดยสารเท่านั้นโดยให้คาสารเป็นผู้ควบคุมดูแลแต่ด้วยความร้อนใจของคลายนะครับเธอก็ไม่ยอมหยุดแค่นั้นแน่เธอได้ไปเจอกับชายอาหรับคนหนึ่งที่มีเครารู้สึกว่าใบหน้าของชายคนนี้คุ้นๆเหมือนเคยเจอกันมาก่อนคลายก็เลยบอกขึ้นมาว่าเธอเคยเห็นชายคนนี้ก่อนที่จะมาขึ้นเครื่องเธอเคยเห็นเงาของผู้ชายคนหนึ่งคล้ายกับชายอาหรับคนนี้นั่นก็เลยให้บนเครื่องวุ่นวายมีทั้งพอใจและไม่พอใจนะครับบางคนก็ใส่ไฟว่าชายอาหรับอาจจะเป็นผู้ร้ายลักพาตัวลูกสาวของเธอไปแต่ชายอาหรับก็ยืนยันตัวเองด้วยการให้ดูใบเสร็จรับเงินของโรงแรมที่เขาเข้าพักให้ดูว่าเขาอยู่ในโรงแรมทั้งคืนไม่ได้ออกไปไหนและก็ไม่ได้อยู่ใกล้กับที่อยู่ของใครด้วยแต่ว่าเธอก็เริ่มโมโหนะครับก็เลยจะใช้กำลังคาสันก็เลยเข้าไปห้ามแล้วก็สั่งให้เธอหยุดแล้วก็ถามเธอกลับไปว่าถ้ามีคนจับจูเลียไปอ่ะเขาจะจับจูเลียไปเพื่ออะไรทำไมไม่ลักพาตัวที่บ้านมันทำได้ง่ายกว่าบนเครื่องบินคาสันต่อว่าเธอว่าเธอเริ่มจะหลอนไปเองแล้วการที่เธอสูญเสียสามีและลูกไปเธอไม่มีสิทธิ์มาสร้างความวุ่นวายให้กับคนอื่นแบบนี้และในฐานะที่เขาเป็นตำรวจอากาศถ้าเธอยังไม่ยอมหยุดเขาจะต้องจัดการขั้นเด็ดขาดกับเธอและตอนนี้นะครับกัปตันก็ได้ปลดเข็มขัดนิรภัยให้ผู้โดยสารทุกคนสามารถลุกหรือว่าขยับไปเข้าห้องน้ำได้อย่างปกติแล้วแล้วหลังจากนั้นกัปตันก็ได้เรียกคลายเข้าไปคุยด้วยเขาบอกว่าลูกสาวของเธอเสียชีวิตแล้วโดยนำเอกสารการมรณะของจูเลียที่โรงพยาบาลส่งมาให้มากางให้เธอดูแล้วก็บอกว่าลูกสาวของเธอก็ตายไปแล้วเหมือนกันไม่มีเด็กสาวคนไหนขึ้นมาบนเครื่องกับเธอเลยคลายก็ช็อกมากนะครับแล้วก็ไม่เชื่อกับสิ่งที่กัปตันบอกเธอก็พยายามคิดจนปวดหัวไม่เชื่อว่าตัวเองมีอาการทางจิตหรือว่าหลอนไปเองแน่ๆเธอก็เลยวิ่งไปตามทางในห้องโดยสารจนล้มลงแล้วก็หมดสติไป พอตื่นขึ้นมาอีกที ทุกอย่างก็เริ่มสงบลงแล้วนะครับ แล้วหนึ่งในผู้โดยสารหญิงที่เป็นนักบำบัดจิต ก็เดินมาคุยกับเธอเพราะคิดว่าเธอเสียใจจากการเสียคนรักไปจนหมดสติ แล้วก็สร้างเรื่องว่าลูกสาวของตัวเองหายไปขึ้นมา เธอก็ยอมรับจริงๆนะครับว่าสามีได้เสียชีวิตไปแล้ว แต่สำหรับจูเลียน่ะเธอยังยืนยันว่าลูกสาวยังมีชีวิตอยู่ นักบำบัดก็บอกว่าภาพที่คายเห็นน่ะอาจจะคิดไปเอง มันเป็นจินตนาการสร้างภาพว่าลูกยังอยู่ตลอดเวลาคายก็นั่งนิ่งไปนะครับ แล้วก็เริ่มคิดว่าเธออาจจะวิกลจริตไปแล้วจริงๆ เธอเกือบจะเชื่อในสิ่งที่นักบำบัดจิตคนนั้นบอก แต่พอหันไปเห็นรอยรูปหัวใจบริเวณหน้าต่าง ที่จูเลียวาดเอาไว้ตอนขึ้นเครื่องมา นั่นมันก็คือสัญญาณบอกว่าเธอไม่ได้บ้า เธอไม่ได้คิดผิด จูเลียขึ้นเครื่องมาพร้อมกับเธอจริงๆ แล้วมันก็ต้องเกิดเรื่องเลวร้ายกับลูกสาวของเธอแน่ๆ แล้วคลายนะครับก็นึกอะไรขึ้นมาได้ เธอก็เลยขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนและพอเข้ามาแล้ว เธอก็ปีนขึ้นไปบนช่องด้านบนเครื่อง ออกไปอีกห้องหนึ่งที่เป็นห้องแผงควบคุมวงจรไฟฟ้า จากนั้นก็ได้ปลดสายไฟทำให้บนเครื่องบินขาดออกซิเจน เครื่องมือต่างๆก็เริ่มรวนแล้วก็พังไปตามๆกันนะครับทำให้ผู้โดยสารตอนนี้เริ่มหวาดกลัวกันแล้วว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วจากนั้นเธอก็ลงมาข้างล่างนะครับที่มีสัมภาระและตู้คอนเทนเนอร์มากมาย มีรถยนต์คันหนึ่งจอดอยู่ด้วย เธอก็เลยทุบกระจกรถเข้าไปดู แต่ไม่เจอลูกสาวเธอก็เลยคลานไปตามทางจนไปถึงหีบที่วางศพของเดวิดสามีของเธอ เธอก็เลยลองเปิดหีบศพดูเพราะคิดว่าจูเลียอาจจะเดินลงมาหาพ่อก็ได้ แต่พอเปิดดูนะครับก็ไม่เจอลูกสาวอีก เธอเริ่มร้องไห้กับศพของสามี ขอให้เขาช่วยให้สติเธอด้วย แต่ทว่าคาสันที่เห็นว่าคายเข้าห้องน้ำนานผิดปกติ ก็เลยคิดว่าเธออาจจะสร้างเรื่องขึ้นมาอีกแล้วก็ได้ เขาก็เลยเปิดห้องน้ำไปดูนะครับ แต่ก็ไม่เจอใคร เขาก็เลยปีนตามไปจนมาเจอกับเธอ แล้วก็จับเธอล็อกกุญแจมือเอาไว้ก่อน แล้วต่อจากนั้นเรื่องวุ่นวายที่เกิดขึ้นก็ทำให้กัปตันต้องเอาเครื่องลงจอดฉุกเฉินตามกฎหมาย แล้วก็ยังมีบุคคลอันตรายอยู่บนเครื่องด้วย ซึ่งตอนนี้นะครับคลายก็ได้กลายเป็นบุคคลอันตรายไปแล้ว แล้วตอนที่คาสันล็อกกุญแจมือเธอเดินมา ผู้โดยสารทุกคนก็ต่างปรบมือให้คาสันว่าเขาทำได้ดี แล้วเขาก็พาคลายไปนั่งแยกออกจากผู้โดยสารคนอื่น เพราะกลัวว่าเธอจะก่อความวุ่นวายอีก และถ้าเครื่องลงจอดเมื่อไหร่ เธอก็จะถูกส่งตัวให้กับพวกตำรวจ โทษฐานที่ก่อความวุ่นวายบนเครื่องบินแล้วต่อจากนั้นสักพัก คาสันก็ได้เดินเข้าไปคุยกับกัปตัน โดยให้สเตฟานีนั่งเฝ้าคลายเอาไว้ ส่วนคลายก็สงสัยเธอว่าตอนที่ทำการค้นหาจูเลียน่ะ สเตฟานีไปอยู่ที่ไหน แต่สเตฟานีก็ไม่ได้ตอบอะไรไปนะครับ เธอได้แต่กล่าวเสียใจกับคลาย เรื่องที่สามีและลูกสาวได้จากไป แล้วหนังมันก็ได้มาถึงจุดพีคนะครับ เพราะสิ่งที่คาสันได้ทำต่อไปนี้ก็คือการที่เขาเดินไปที่ห้องเก็บสัมภาระแล้วก็ทำการติดระเบิดเอาไว้ที่ใต้ท้องเครื่องหลายจุด เขาเดินไปด้านล่างแล้วก็ไปเจอกับจูเลีย สาวน้อยผมทองลูกสาวของคลายที่นอนหลับอยู่ตรงนั้น และจริงๆแล้วคาสันนี่แหละคือผู้ร้ายตัวจริง และแผนของเขาก็คือเขาได้เอาตัวจูเลียไปซ่อนไว้ก่อนแล้วก็โยนความผิดทั้งหมดไปให้กับคลายจนคลายได้กลายมาเป็นผู้ก่อความวุ่นวายบนเครื่องแล้วต่อจากนั้นเขาก็จะเดินไปหากัปตันบอกว่าคลายมาปล้นและต้องการขู่เอาเงินจำนวนห้าสิบล้านเหรียญให้โอนเข้าบัญชีแล้วเธอจะหยุดเขาใส่ร้ายคลายนะครับว่าเป็นคนวางแผนทั้งหมดเอาไว้แล้วก็ได้วางระเบิดไว้ที่ใต้ท้องเครื่องแล้วและถ้าเครื่องลงจอดเมื่อไหร่ก็ให้เคลียร์ผู้โดยสารลงก่อนแล้วก็ตามด้วยลูกเรือพร้อมกับเตรียมเครื่องบินหลบหนีเอาไว้ด้วยทั้งที่จริงๆแล้วอ่ะคลายไม่ได้เป็นคนทำเลยทั้งหมดอ่ะมันคือแผนการของคาสันตั้งแต่แรกอยู่แล้วโดยทำให้คลายอ่ะเป็นแพะรับบาปไปและที่พีคไปอีกไม่แพ้กันนะครับก็คือสเตฟานีแอร์สาวก็เป็นผู้สมรู้ร่วมคิดกับคาสันในครั้งนี้ด้วยทั้งสองคนวางแผนเอาจูเลียไปซ่อนแล้วก็โยนความผิดไปให้กับคลายแล้วจากนั้นไม่นานกัปตันก็ได้โทรไปที่สายการบินให้โอนเงินห้าสิบล้านเหรียญโดยบอกว่าเป็นความต้องการของคลายแล้วหลังจากที่โอนเงินเรียบร้อยแล้วนะครับเครื่องก็กำลังจะลงจอดฉุกเฉินที่สนามบินแห่งหนึ่งผู้โดยสารทุกคนต่างก็ลงจากเครื่องตำรวจ เอฟ บี ไอ ก็เดินทางมาถึงสนามบินพร้อมจะจับตัวคลายที่ก่อเหตุจนบนเครื่องอ่ะเหลือแค่คลายกับลูกเรือเท่านั้นเธอบอกว่าเป็นแบบนี้ก็ดีนะสิเราจะได้หาลูกสาวกันอีกรอบได้ง่ายๆเธอก็เลยขอให้กัปตันนะครับอย่าเพิ่งขนย้ายข้าวของอะไรลงจากเครื่องเด็ดขาดจนกว่าเธอจะเจอตัวลูกสาวแต่กัปตันน่ะไม่ฟังอะไรเธอแล้วเขาหัวเสียกับเธอมากเพราะเขาเพิ่งสั่งให้มีการโอนเงินไปแล้วก็เตรียมเครื่องบินให้หลบหนีไว้แล้วแล้วคลายอ่ะยังจะต้องการตามหาลูกสาวอะไรอีกตอนนี้เธอก็เลยงงไปหมดนะครับเพราะเธอต้องการแค่หาลูกสาวเท่านั้นแต่พอปะติดปะต่อเรื่องราวที่กัปตันเพิ่งบอกมาเธอก็เลยคิดว่าคาสันนี่แหละที่น่าสงสัยที่สุดแล้วในจังหวะที่คาสันกำลังจะลงจากเครื่องคลายก็เลยตะโกนบอกให้เขาอ่ะกลับขึ้นมาบนเครื่องก่อนเพื่อมาพูดคุยกันคาสันก็เดินขึ้นไปนะครับแล้วก็บอกกับเธอว่าถ้าเธอทำอะไรนอกเหนือจากคำสั่งจูเลียก็จะเละเป็นคนแรกและพอรู้ว่าความจริงอ่ะเป็นแบบนี้เหมือนกับที่เธอคิดเธอก็ใช้วิธีของตัวเองนะครับเพราะเธอแอบเห็นที่จุดระเบิดที่คาสันพกเอาไว้และพอประตูเครื่องปิดลงตอนที่คาสันกำลังเผลอเธอก็ทุบหัวของเขาแล้วก็พยายามล็อกเขาติดไว้กับเครื่องแล้วก็คว้าเอาที่จุดระเบิดจากเขามาได้แล้วก็รีบวิ่งหนีไปส่วนสเตฟานีผู้สมรู้ร่วมคิดก็อยู่บนเครื่องด้วยนะครับแต่คลายเป็นคนฉลาดเธอได้ถ่วงเวลาคาสันเอาไว้แล้วก็รีบเข้าไปตามช่องเครื่องบินที่เธอรู้เส้นทางเป็นอย่างดีเธอเดินไปอย่างระมัดระวังจนไปเจอกับสเตฟานีที่ขวางทางเอาไว้แต่คลายก็ได้ต่อยหน้าแอร์สาวจนฟุบลงไปเหมือนกันทางด้านคาสันที่หลุดจากกุญแจมือมาได้ทำให้เกิดการไล่ล่ากันบนเครื่องบินแต่สเตฟานีที่ลุกขึ้นมาได้พอเห็นทางรอดของตัวเองเธอก็เลยวิ่งหนีลงจากเครื่องไปก่อนเหลือแค่คาสันกับคลายเท่านั้นที่อยู่บนเครื่องและด้วยความพยายามของแม่นะครับคลายได้ตามไปจนเจอว่าจูเลียนอนอยู่ด้านล่างสุดของห้องเครื่องที่คาสันเอามาซ่อนเอาไว้เด็กน้อยหลับสนิทไม่รู้เรื่องอะไรคลายรีบอุ้มตัวลูกสาวหลบหนีการไล่ล่าของคาสันโดยที่คาสันก็ยังตามมาติดๆแต่ว่าเธอก็เป็นคนฉลาดนะครับแล้วก็เป็นคนออกแบบเครื่องบินมาเองเธอก็เลยพาลูกมาหลบในห้องนิรภัยจากนั้นก็รอให้คาสันไปอยู่ในห้องสัมภาระที่จะจุดระเบิดแล้วเธอก็ได้ปิดประตูห้องนิรภัยพร้อมกับกดรีโมททันที แล้วแรงระเบิดก็ทำให้คาสันแหลกไปพร้อมกับเครื่องบิน ส่วนเธอกับลูกสาวก็รอดมาได้ในห้องนิรภัย ลูกเรือและผู้โดยสารด้านนอกต่างก็ตกใจนะครับ กัปตันก็ไม่คิดว่าเครื่องบินน่ะจะระเบิดขึ้นมาจริงๆ แล้วพอเหตุการณ์สงบลง คลายก็ได้อุ้มลูกสาวที่นอนหลับสนิทออกมา ท่ามกลางลูกเรือและตำรวจหลายคนที่มองเข้ามา ทุกคนต่างรู้สึกผิดกับคลายนะครับ ที่เข้าใจเธอผิดไป คิดว่าเธอเป็นผู้ร้ายที่ก่อความวุ่นวายในครั้งนี้ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเธอแค่อยากตามหาลูกสาวที่หายไปจริงๆแล้วพอเธอได้เข้ามาพักในจุดที่พักของผู้โดยสาร กัปตันก็รู้สึกผิดมากนะครับ ที่ไม่ได้ช่วยเธออย่างเต็มที่ เขาก็เลยเดินเข้าไปขอโทษเธอด้วยความจริงใจ ส่วนผู้โดยสารคนอื่นที่มองมาก็ต่างรู้สึกผิดกับภาพตรงหน้า เพราะคนที่เป็นผู้ร้ายสร้างเรื่องขึ้นมา ก็คือคาสันและสเตฟานีซึ่งทางตำรวจก็ได้ตามจับตัวมาได้ แล้วหนังก็ได้จบลงแล้วข้อคิดที่ได้นะครับ ในวันที่ไม่มีใครเชื่อเรา หากเรามีหลักฐานที่ชัดแจ้งอยู่ในใจ ก็จงอย่าปล่อยให้เสียงคนรอบข้างอ่ะมาทำลายความเชื่อมั่นในสิ่งที่ถูกต้อง เหมือนกับคลายที่ยืนหยัดในความจริงที่เธอรู้ดี แม้ว่าคนทั้งโลก รวมถึงกัปตันตำรวจและก็นักบำบัด จะพยายามบอกว่าเธอบ้าหรือว่าหลอนไปเอง แต่เธอก็ยังมุ่งมั่นและแน่วแน่ที่จะตามหาลูกสาว โดยเฉพาะมีหลักฐานจากรูปหัวใจที่ลูกสาวได้วาดเอาไว้ที่หน้าต่างนั่นเองแล้วหนังเรื่องนี้นะครับ ก็ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไป หกจุดสาม คะแนน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปในลักษณะนี้ ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจกับทางทีมงานนะครับ หรือว่าจะช่วยสนับสนุนทางช่อง โดยการสมัครเป็นสมาชิกเพียงเดือนละ สามสิบห้า บาท แล้วผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เป็นสมาชิกอยู่แล้ว หรือว่าเพื่อนที่ส่ง Super Thanks มาสนับสนุนทางช่องสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ